ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้คงเป็นบทสรุปใน สัมโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการ หรือว่ากันตามความเป็นจริงทุกหมวดที่ทรงแสดงมาโดยลำดับ แล้วก็มาสรุปไปในแนวของวิปัสสนากรรมฐานทุกข้อ แต่วิธีการมองนั้นก็คือมองเข้าถึงความเป็นจริงที่เรียกว่า ยถาภูตะ ญาณทัศนะคือความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น เขาเป็นว่าเขายังไงเราก็รู้เห็นอย่างนั้น และเราจะไปขังขืนไปขัดขวางไปต่อต้านไปแก้ไขอะไรมันทำไม่ได้ เราหาประโยชน์จากมันอย่างที่มันเป็น คล้ายๆกับธรรมชาติทั้งหลายที่เราเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเนี่ย ฝนตกแดดออกน้ำท่วมอะไรต่ออะไรต่างๆ มันเป็นของมันอย่างนั้นเอง มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัย ถ้าเราไปทุกข์ไปเดือดร้อนกับมันเนี่ยถามมาได้อะไร เราแก้ไขไม่ให้น้ำท่วมได้ไหมแก้ไขไม่ให้ฝนตกได้ไหมไม่ให้แดดออกได้ไหม มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้เห็นตามความเป็นจริง ว่าน้ำท่วมเนี่ยเราจะทำประโยชน์อะไรจากน้ำท่วม เช่นสมมติว่า ในฤดูร้อนเนี่ยน้ำเคยแห้ง แต่ก็มีบางเดือนบางฤดูที่น้ำมันท่วม ฤดูแล้งเราก็เตรียมขุดบ่อเอาไว้ ก็เก็บน้ำไว้ในฤดูน้ำท่วม เรามาใช้สอยในฤดูแล้ง เราก็มีน้ำใช้ในทุกฤดู ดูน้ำท่วมน้ำมันมากอยู่แล้ว ดูฝนน้ำมันตกอยู่แล้ว ฤดูแล้งไม่มีทั้งฝนทั้งน้ำท่วม เราก็ได้น้ำที่กักเก็บไว้ นี่คือเป็นการรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ปรับสภาพ ปรับสภาพตัวเองให้อยู่ได้แล้วก็หาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้ทำความความเปลี่ยนแปลง อย่านึกถึงสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเช่นพวกมดพวกสัตว์ตัวอื่นเนี่ยเราลองสังเกตว่า เวลาฝนจะตกน้ำจะหลากเนี่ย เธอก็ขนไข่ขึ้นไว้บนที่สูง เดี๋ยวทั่วไปเธอก็วางไข่อยู่ที่ต่ำ มันก็รอดปลอดภัยทั้งน้ำท่วมแล้วก็น้ำไม่ท่วม นั่นก็แสดงว่าสัตว์มันมีความรู้เห็นตามความจริงประการหนึ่ง การอพยพเคลื่อนย้ายของสัตว์จากโซนหนึ่งไปหาโซนหนึ่งของประเทศ เช่นว่าบ้านเราฤดูหนาวนี่มีสัตว์ต่างๆเป็นอันมากโดยเฉพาะจำพวกนกเนี่ย บินมาจากแถวไซบีเรียจากมองโกเลียจากอะไรต่ออะไรมาไกลๆนะ เดินทางแรมเดือนกันมา แล้วเข้ามาอยู่ได้ พอถึงฤดูกาลมาเปลี่ยนแปลงไปเขาก็กลับไป ก็หาประโยชน์จากฤดู เพราะว่าเขาไม่มีบ้านเรือนไม่มีเสื้อผ้าที่จะห่มที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆฤดูหนาวอยู่ที่ไหนฤดูฝนอยู่ที่ไหนฤดูร้อนอยู่ที่ไหน โดยแก้ปัญหาเรื่องหนาวเรื่องร้อนเรื่องฝนได้แล้วก็ หาประโยชน์จากการครองชีวิตได้ เพราะประเด็นตรงนี้จึงเป็นประเด็นที่น่าศึกษาว่าแนวยถาภูตญาณทัศนะคือรู้เห็นตามความเป็นจริง สัตว์เดรัจฉานเป็นอันมากที่มีลักษณะอย่างนี้ เป็นการระแวงภัยของสัตว์ทั้งหลายถ้าเราดูเรื่องชีวิตสัตว์ ในทะเลทรายและชีวิตสัตว์ในที่ต่างๆที่เขาถ่ายมาเนี่ย เราจะเห็นลักษณะเด่นของเขาคือเขารู้เห็นตามความจริง การอยู่ยังไงจึงจะไม่เป็นภัยเป็นอันตราย แล้วก็มีเมื่อมีภัยมีอันตรายเนี่ยควรจะทำยังไงจึงจะปลอดภัยปลอดอันตราย แกก็ไปบัตรตนเคลื่อนไหวไปได้ ตามสมควรแก่กรณี นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งในความเป็นสัตว์เดรัจฉาน คุณสมบัติเหล่านี้ถ้าเรามองแล้วมันก็เป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติ เราเองเราก็รู้เห็นตามความเป็นจริงเยอะในแง่ของความจริงนะครับ กิจวัตรประจำวันตั้งแต่เช้าถึงตัวค่ำ มันเป็นการสมควรที่จะกระทำอย่างนั้น สมควรจะลุกขึ้นสมควรจะอาบน้ำสมควรจะเข้าห้องน้ำสมควรจะแปรงฟันสมควรจะขับถ่าย สมควรจะมาร่างกายให้สะอาดเรียบร้อยสมควรจะรับประทานอาหารได้อะไรเนี่ย มันเป็นการปรับสภาพตัวเองให้เหมาะควรแก่กรณีนั้นๆ ไม่กลายเป็นปัญหาแล้วก็อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้โดยปกติสุข ก็แสดงด้วยการรู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วถ้าเราเอาคุณสมบัติเหล่านี้เข้ามาใช้ในที่อย่างอื่น เช่นเวลานี้เราจะไปไหนมาไหนนี่จะอ้างรถติด แต่ถ้ารถติดเนี่ย เราก็ประมาณการเอาว่าตรงนี้เคยไปสามสิบนาที ตอนนี้รถติด เราก็เผื่อเวลาไว้อีกสิบห้านาทียี่สิบนาที มันก็ไปตรงต่อเวลาได้ แต่บางวันเนี่ยเรารู้ว่ารถมันโปร่ง วันเสาร์วันอาทิตย์นี่รถไม่มาก สถานตรงนี้เราเคยไปได้แค่ยี่สิบนาทีนั่นเอง วันนี้รถไม่ติดเราก็ไปแค่ยี่สิบนาที ในแง่ของความเป็นจริงนะอาตมายังมองว่า แม้แต่การโทรศัพท์การติดต่ออะไรกับคนเนี่ย เรื่องมองดูเวลาก่อนเนี่ยสำคัญที่สุด ว่าเราสามารถประมาณการได้ว่าเออเวลาตรงนี้เขาควรอยู่ที่ไหน เขาสามารถจะรับโทรศัพท์ได้ไหมเขากินข้าวอยู่หรือเปล่า เขาเข้าห้องน้ำไหมเขานอนอยู่ไหม คือต้องดูให้ดีทุกครั้งต้องดูนาฬิกา และแน่นอนส่วนหนึ่งประมาณการเอา เพราะกิจวัตรของคนนั้นส่วนมากก็คล้ายคลึงกันนะนะฮะก็ไม่เคยห่างอะไรกันเท่าไหร่ เช่นเวลาตั้งสี่ทุ่มแล้วเนี่ยคงจะไม่กินข้าวหรอก แต่ว่าคงไม่นอนหรอกคนทั่วไปนะฮะคนโดยเฉพาะในสายวิชาการเนี่ย ในสายวิชาการเราสามารถติดต่อกันได้ถึงเที่ยงคืนนะครับ คือต่างคนต่างไม่นอนแล้วก็ติดต่อกันได้ พวกนักวิชาการนี่จะนอนน้อย พวกพ่อค้านักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยจะนอนหัวค่ำ เราจะเห็นว่าขนาดสี่ทุ่มสองยามไปแล้วเนี่ยคงจะโทรไม่ได้อะ อันนี้ก็เป็นการใช้ความรู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วก็หาประโยชน์จากความรู้เห็นเหล่านั้นให้ได้ แนวธรรมะนั้นทรงสอนเป็นตามลำดับเหมือนเดิมนะฮะว่า ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายในบ้าง คำว่าธรรมะในที่นี้ก็คือโพชฌงค์ แต่ละข้อนะฮะแต่ละข้อ เช่นเราเห็นสติภายในจิต เราเห็นธรรมวิจริยะเห็นสติ ที่อยู่ด้วยกันจะทำงานควบคู่ด้วยกัน เป็นการมองเห็นธรรมะอยู่ในธรรมะ ธรรมะหนึ่งก็คือจิตธรรมะหนึ่งก็คือพวกเจตสิก ก็ปรากฏอยู่ภายในจิตหรือว่าธรรมะกับธรรมะเองธรรมะกับธรรมะเองที่ปรากฏอยู่ด้วยกัน อยู่ในธรรมะเหล่านั้น พิจารณาเห็นธรรมในธรรมที่เป็นภายนอก นะเราจะเห็นว่าอาการของธรรมะทั้งหลายที่มีอยู่ในภายนอก ที่อยู่ภายในจิตของคนอื่นและแสดงออกมาโดยการกระทำโดยการพูด โดยพฤติกรรมทางกายทางวาจาแสดงว่ามีธรรมะอยู่ภายในใจของเขา คนนั้นก็ทำอย่างมีสติคนนั้นก็มีทำอย่างมีความเพียรคนนั้นก็ทำอย่างมีสมาธิอะไรต่ออะไรเนี่ย เราก็สามารถเห็นอาการของธรรมะเหล่านั้นได้ อย่างยกตัวอย่าง อุปติสสะปริพาชกท่านเดินไป แล้วก็ไปเห็นพระอัสสชิเถระ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ยุคแรกนะฮะพวกปัญจวัคคีย์พวกยุคพระทันปัญจวัคคีย์ ท่านมองจากข้างนอกเนี่ย จากอาการสงบข้างนอกจากการก้าวไปคู่ไปการเหยียดแขน การเดินการเหินต่างๆของท่าน มันแสดงว่ามีญาณอยู่ภายใน มีตัวความรู้อยู่ภายในมีสติสัมปชัญญะอยู่ภายใน ก็หมายความว่าท่านไม่ใช่คนธรรมดา จะต้องเป็นพระอรหันต์รูปใดรูปหนึ่งหรือเป็นสาวกของพระอรหันต์รูปใดรูปหนึ่ง นั่นก็ปักใจฝังใจ หรืออุปการปริพาชกเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จพุทธดำเนินมาตอนนั้นยังไม่ได้แสดงธรรมะ เห็นแล้วท่านก็คิดทันที มันท่าทางบุคลิกลักษณะต่างๆที่ปรากฏมันแสดงถึงความสงบภายในที่ลึกซึ้งมาก เป็นตบะเดชะ เป็นความเยือกเย็นที่มีอยู่ในภายใน เพราะงานเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ มันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึง ภายในจิต แต่เราก็ไม่รู้จิตเขาหรอก เพียงแต่ว่าอาการซึ่งปรากฏอยู่ข้างนอก อาการทางกายทางวาจามันสะท้อนให้เห็น ความรู้สึกนึกคิดภายในจิตของเขาว่าเขามีอะไรเขาเป็นอะไร แต่แน่นอนถ้าเราสังเกตจากมนุษย์เนี่ย มนุษย์เป็นสัตว์โลกที่เข้าใจยาก พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งได้ ปากปราศัยใจเชือดคอได้มือถือสากปากถือศีลได้ ปากหวานก้นเปรี้ยวได้ต่อหน้ามาพรับรับหลังตะโกได้ ซ่อนดาบในรอยยิ้มได้ อันเป็นอาการของมารยาเสแสร้งโอ้อวดแข่งดีถือตัวดูหมิ่น ก็มีการสังเกต ให้ลึกซึ้งลงไป ซึ่งบางครั้งเนี่ยแม้อาการที่เคร่งครัด ในการที่เคร่งครัดแต่มันผิดปกติมันเบ้อเกินเหตุไป มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรไว้วางใจ อย่างพระโพธิสัตว์เคยไปที่บ้านของ คฤหบดีคนหนึ่ง คฤหบดีคนนั้นเนี่ยเขาฝากทรัพย์สมบัติของเขาไว้กับดาบส คือไปฝังไว้ใต้อาสมของดาบส เป็นว่าดาบสท่านไม่โลภท่านสละแล้วโดยประการทั้งปวง ก็วางใจท่านได้ วันหนึ่งดาบสฉันอาหารที่บ้านของคฤหบดีแล้วก็ ย้อนกลับมาบอกว่า ตอนท่านลอดศีรษะลงไปเนี่ย แฝกที่มุงหลังคาปะลำอ่ะ มันติดชฎาท่านไปกลัวจะเป็นบาปกลัวจะเป็นอทินนาทาน เพราะงั้นก็เอามาคืนซะก่อน มาตรการที่แสดงออกมันเป็นการโอ้อวด มันไม่ใช่เป็นอาการสงบของคนที่มีธรรมะ พระโพธิสัตว์ก็สอบถามว่า คุณเกี่ยวข้องอะไรกับท่านพอ คฤหบดีเขาบอกว่าเขาฝังเงินฝากทองไว้กับท่าน แล้วฝังไว้ที่อาสมของท่าน เขากลัวโจรผู้ร้าย โพธิสัตว์ก็บอกให้รีบไปดูมัน ดาบสนี้มากเกินไปคือเคร่งมากเกินไป มันไม่เหตุผล เพราะว่ากรรมนั้นอยู่ที่เจตนาคือความจงใจที่จะลัก อันนี้ของมันติดไปจะทำยังไง เหมือนเราเดินโคลนเนี่ยเราเดินดินโคลนเนี่ย สมมติเราเดินผ่านหน้าบ้านนายกมันก็เหยียบติดดินดินบ้านนายกไปด้วยแหละ เราไปหลุดหล่นอยู่บ้านนายขอแล้วก็ไปติดต่อบ้านนายคออะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ มันไม่ได้มีเจตนาที่จะไปลักขโมยอะไรของใคร ซึ่งก็ไม่มีใครจะไปคิดว่าการกระทำอย่างนั้นเป็นการลักขโมย ก็จึงไม่เป็นบาปเป็นกรรมอะไร เพราะแนวอาการทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการมองธรรมะจากใจ แต่ว่าเราก็สามารถศึกษาจากเรื่องข้างนอกได้นะฮะจากคนอื่นได้ แต่พวกนี้จะเป็นตัวกระตุ้นก็เรียกว่าเกิดศรัทธาปัสสาทะกระตุ้นให้เกิดศรัทธาปัสสาทะ หรือเกิดการระมัดระวังตามสมควรแก่กรณี แล้วก็ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งภายในทั้งภายนอก นะคือหมายความว่าธรรมที่ปรากฏแก่ตัวเราธรรมที่ปรากฏแก่บุคคลอื่นธรรมที่อยู่ภายในใจเราธรรมที่อยู่นอกใจเรา นะเพราะว่าจริงๆธรรมะเนี่ยปรากฏแก่จิตได้เพียงละเพียงละเพียงทีละข้อ เพียงทีละข้อแล้วเหล่านี้เป็นกุศลธรรมทั้งหมด กุศลธรรมเหล่านี้เมื่อเกิดเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้สงบทำให้สว่าง ทำให้จิตใจมีความสะอาดขึ้น แล้วเขาไม่เกิดก็คือไม่เกิดแต่เมื่อเกิดแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้น เช่นสมมติว่าสติ สัมโพชฌงค์นี่เกิดแล้วทำให้จิตเรา มีสติ สามารถขจัด สติสัมโมสาความหลงลืมเลอะเลือนของสติได้ พอมาถึง ธรรมวิจยะเกิด มันก็จะมีปัญญาปรากฏขึ้นมา เราทำเสริมสติ แล้วสติก็มาเสริมปัญญา ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ เป็นการระลึกรู้ตามความเป็นจริงในสิ่งเหล่านั้น มีความเข้าใจในสิ่งเหล่านั้นชัดเจนแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้าง หมายความกระบวนของธรรมะนั้นเขาเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยเพื่อสังขตธรรมนะฮะธรรมที่ปัจจัยมันปรุงแต่ง มันเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยเกิดขึ้นได้ดำรงอยู่ได้แตกสลายไปได้ก็เสื่อมสลายไปได้ ก็เป็นธรรมดาว่าเขาเกิดแล้วเขาเป็นอย่างเงี้ย เช่นเราเคยสัมผัสปีติมา พอปีติบังเกิดขึ้น เราก็รู้ว่าต่อไปนี่จะเป็นอะไร เราเกิดโทสะ เคยเกิดโทสะมาพอโทสะมันเกิดขึ้นเราก็คิดว่าต่อไปนี่จะเป็นยังไงถ้าไม่ควบคุมแก้ไขเนี่ย คือธรรมะนี่เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นอ่ะ เขาเกิดขึ้นแก่ใครไม่สำคัญน่ะเมื่ออาการมันเหมือนกัน เพราะตัวธรรมะที่จริงเขาไม่มีชื่อเลยซ้ำไปคือชื่อเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ สมมติว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนจีนเนี่ย ชื่อธรรมะมันก็เรียกเป็นภาษาจีน ถูกสมมติบัญญัติด้วยภาษาจีนพระพุทธเจ้าเป็นฝรั่งก็สมมติบัญญัติเรียกเป็นฝรั่ง แต่ตัวสภาวะตัวเนื้อหาของเขานี่เขาเป็นอย่างนั้น ก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น ก็ทำให้เห็นว่าธรรมดาของเขาเป็นอย่างนี้เอง ที่เราไม่ยอมรับเข้าใจเนี่ยเราลองสังเกตว่า อย่างปัญหาเรื่องความ แก่ความเจ็บความตายการพลัดพรากสูญเสีย เป็นปัญหาปกติธรรมดา คนตั้งกี่พันล้านคนมาแล้วที่เกิดในโลกนี้ แล้วก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกับที่เราประสบ แต่เขาก็เข้าถึงธรรมดา ว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาของมัน เราไม่พลัดพรากจากเขาเขาก็พลัดพรากจากเรา ไม่มีการอยู่ร่วมกันตลอดนิรันดร มันปัญญาก็จะเกิดรู้เท่าทัน มันเป็นของมันอย่างนั้นเอง เอวังธัมโมธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นเอวังภาโวภาวะมันเป็นอย่างนั้น เอวังอนัตติโตไม่ไม่มีใครจะล่วงพ้นความเป็นอย่างนั้นไปได้ทุกชีวิตมันก็เป็นอย่างนั้นเอง จากนั้นก็พิจารณาธรรมดาคือ ทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบ้าง คือดูอาการเกิดขึ้นดูอาการตั้งอยู่ดูอาการเสื่อมไปของธรรม ทั้งที่เป็นกุศลทั้งที่เป็นอกุศลทั้งที่เป็นกลางกลางโครงสร้างเดียวกันนะฮะเราจะเห็นว่าใช้โครงสร้างเดียวกันเปลี่ยนเฉพาะประธาน คือธรรมที่เป็นกุศลก็มีธรรมที่เป็นอกุศลก็มีธรรมที่เป็นกลางกลางก็มีเวลาพูดถึงกายก็พูดอย่างเงี้ยเวลาพูดถึงจิตก็พูดอย่างนี้เวทนาก็พูดอย่างเงี้ย คือแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างนั้นเป็นกระบวนการของเหตุปัจจัย ที่เกิดขึ้นดำรงอยู่เสื่อมสลายแตกทำลายไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ตามปกติแล้วใจคนจะไปยึดมั่นเอาจริงเอาจัง ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยเอาจริงเอาจังมาก แต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงแล้วเนี่ย เมื่อเรามองเห็นว่า ธรรมะเขาเป็นของเขาอย่างนี้เอง เพราะฉะนั้นสติที่ว่าธรรมะนั้นมีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น ก็เพียงสักแต่ว่าเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องอาศัยระลึกเท่านั้น มันไม่ใช่เป็นของเราจริงไม่ใช่เป็นเราจริงไม่ใช่เป็นตัวตนของเราจริง ธรรมะที่ดำรงอยู่ถาวรไม่แปรผันคือคงที่เนี่ยเมื่อบรรลุมรรคผลเป็นพระยมรรคเป็นพระยบุคคลแล้วเท่านั้นเอง เพราะว่าท่านเข้าถึงวิสังขารคือไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง แต่ว่าที่เกิดขึ้นแก่สามัญชนก็เป็นอย่างเงี้ย เปลี่ยนแปลงแปรปรวนแปรผันไปเรื่อยๆตามสถานะของเขา ความรู้สึกต่อ ตั้งแต่ต้นมานะฮะตั้งกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย แล้วในสุดก็จะรู้สึกว่ามันก็กายก็สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เป็นกระบวนการของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นดำรงอยู่เสื่อมสลายไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน จิตใจเขาก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกับกายจนเกินไป มันเป็นการปรับสภาพตัวเองให้อยู่ได้ หนาวอยู่ยังไงได้ร้อนอยู่ยังไงได้ฝนตกอยู่ยังไงได้แดดออกอยู่ยังไงได้น้ำหลากอยู่ยังไงได้ ให้อยู่ให้ได้นะฮะเราไปแก้ข้างนอกไม่ได้ แต่ว่าพวกนี้เอาก็จริงแล้วเป็นของชั่วคราว เป็นของดำรงอยู่ตั้งอยู่เป็นของชั่วครั้งชั่วคราวตอนนั้นเอง ในสุดจิตใจของนั้นปล่อยวาง เวทนามันก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเวทนาเท่านั้นเอง พอมาถึงจิตมันก็เป็นอย่างนั้น มาถึงธรรมะทั้งหลายที่กล่าวมาโดยลำดับเราจะเห็นว่ามีทั้งเป็นกลางๆเป็นอกุศลเป็นกุศล ธรรมะเขาก็เป็นเขาอย่างนั้น ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นหลักการในการพินิจพิจารณา เป็นการนำเสนอในแนวที่ให้เลือกเอา พุทธเจ้าก็ทรงจำแนกแสดงเราจะเห็นว่าถ้าเราแยกประเภทแล้วในมหาสติปัฏฐานนี่มีถึงประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหมวดด้วยกันยี่สิบเอ็ดหัวข้อด้วยกัน แต่ละหัวข้อนั้น ก็เป็นจุดมีจุดบรรจบด้วยกัน คือ สัตตานังวิสุทธิยาเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย โสกะเปเดวานังสมาธิกมายาเพื่อก้าวล่วงโศกและโสมนัสทุกข์และโทมนัสออกไป แล้วก็การดับไปของทุกข์ของโทมนัสทั้งหลายเนี่ย แต่ที่มันเกิดขึ้นมันยังดำรงอยู่มันมีอิทธิพลเหนือใจเพราะว่าใจเราไปยึดมั่นถือมั่น เพราะแนวตรงนี้ทั้งหมดได้ลองสังเกตว่าจบลงที่ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น อย่าไปคิดว่ามันเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเราจริงๆยอมรับในแง่สมมติบัญญัติ เป็นก็เป็น ไม่เป็นก็ไม่เป็น เขาให้เป็นก็เล่นบทเป็นให้ได้ เขาไม่ให้เป็นก็ไม่ต้องเล่นบทนั้นก็ไปเล่นบทอื่นไป เราก็เป็นอย่างที่เราเป็นเราก็ทำอย่างที่เราทำ โดยรู้เท่าทันว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องสั้นๆคล้ายๆกับพวกแสดงละครนะฮะแสดงบางทีก็ ไม่กี่นาทีหรอกแต่ตอนนั้นก็บอกให้แสดงอย่างนั้นก็แสดงอย่างนั้นเนี่ย แสดงจบมันก็จบ เมื่อถึงบทบาทอื่นที่ต้องแสดงต่อไปก็แสดงต่อไป พอถึงจบก็จบอีกแหละ นี่คือคือเป็นหลักการที่ ทรงสอนในภาคของการประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิด ความรู้ความเห็นทั้งความเป็นจริง ท่ามกลางจิตใจที่ยึดมั่นถือมั่นในสัตว์และในสังขารทั้งหลาย ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้โดยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี